อุดรพิษสถาบันการศึกษา สูงสง่าทางวิชา
พรุ่งนี้เครียดกว่านี้
พวกคะดูเห็นเขาจะว่าในห้องน้ำค่ะเขาสวยมากเลย
คนไหนคะลูก คนไหนคะลูก
เฮ้ยอย่าอย่า
คนไหนกันนะ
แซมแซมดูแซม
แซมค่ะ แซมห้องห้า
อ๋อ น้องแซมเหรอได้ได้ขอบคุณสำหรับความหวังดีของหนูนะ เดี๋ยวครูจะไปจัดการให้นะคะ เดี๋ยวหนูไปนั่งพักก่อนนะลูก ครูได้ยินความประพฤติของน้องแซมจากออมแอมนะคะ ว่าหนูเนี่ยมีพฤติกรรมการสูบพอร์ตนะคะ ครูคงต้องปรับให้หนูพักการเรียนสักหนึ่งสัปดาห์นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอเบอร์ผู้ปกครองเอาไว้นะคะ เดี๋ยวครูจะแจ้งไปบอกผู้ปกครอง แล้วน้องแซมก็เชิญออกจากห้องไปเลยค่ะ
ใครก็ได้ช่วยกูเถอะไอ้เหี้ยกูไม่รู้เลยเนี่ย เอออยู่เนี่ย ระบบอะไรก็ไม่รู้
แอมกินต้มไหมอร่อยนะเว้ยโคตรแซ่บ
ไม่ดีกว่า
อร่อยนะเว้ยคือมึงไม่กินคือมึงพลาดแล้วอ่ะ
ร้านประจำเลยดิ
ขอปฏิเสธแล้วกัน
เฮ้ยลูกอีโจรไอ้เหี้ยเสื้อก็ไม่มีไอ้สารเสื้ออะไรนี่รองเท้าก็ขาดโอ้ย ไปซื้อใหม่ได้แล้วไอ้สัตว์ ไอ้ควาย
อีคิวมึงรู้ใช่ไหมว่าความฝันของกูคือการเป็นนักดนตรี แต่พ่อแม่กูไม่สนับสนุนว่ะ กูว่าจะไปขโมยเงินซินี่มึงห้ามบอกใครนะเว้ย อีคิวอันนี้เป็นเพื่อนกูหน่อยว่ะ อุ้ยเชี่ยนี่บอกตังค์ที่นี่นี่ว่ะเงินโคตรเยอะเลยว่ะ กูจะขโมยมึงห้ามบอกใครนะอีคิวแม่งกูตัดเพื่อนนะเว้ย
มีอะไรหรือเปล่าคะ
กระเป๋าตังค์ผมหายครับ มีคนขโมยไปแล้วครับ
กระเป๋าหายเหรอ โอเคนะจินนี่ เดี๋ยวครูจะเรียกเพื่อนๆในห้องมาประชุมกันเนาะ จะได้ตามหากระเป๋ากันเนาะ ที่ครูเรียกมาประชุมกันตรงนี้ ก็คือเพื่อนคนนี้เขาทำกระเป๋าตังค์หาย ครูก็เลยอยากจะรู้ว่ามีใครอยากจะเสนอวิธีในการช่วยให้เพื่อนหาของไหม
เฮ้ยแป๊บจี้มันเป็นคนเอาไปนะเนี่ย จะบอกหรือไม่บอกดี
คุณครูครับทำไมเราไม่ค้นตามตัวแต่ละคนเลยล่ะครับ ว่ามีกระเป๋าตังค์ของที่นี่ไหม เอ๊ะ แล้วเป๊ปซี่หายไปไหนล่ะครับคุณครู
เออใช่ไหมนักเรียนครูก็ว่างั้นแหละแป๊บซี่หายไปไหนตอนเพื่อนประชุม มีพิรุธแปลกๆนะเนี่ย
ทำอะไรกันน่ะทำอะไรกันน่ะ
งั้นเริ่มจากแป๊บซี่ก่อนเลยละกันนะ น้องแป๊บซี่คะครูขอค้นกระเป๋าได้ไหมคะ
จินนี่เราขอโทษ
โอ้ไม่เป็นไรนะเพื่อน
โถโถคราวหลังน้องแป๊บซี่อย่าทำแบบนี้อีกนะคะ ถ้าทำอีกครูจะแจ้งผู้ปกครองแล้วนะคะ
ครับ
อีคิว รู้แล้วนะเว้ยว่ามึงอะเป็น player กับกู ตอนเนี้ยสิ่งที่มึงกำลังทำทั้งหมดอะมันเป็นการคิดแบบฐาน10นะเว้ย
การคิดฐานสิบที่แกทำอยู่ มันคือการสร้างระดับในการตัดสินใจ มันจะทำให้แกหาเหตุผลมาแก้ต่างในการกระทำผิด อย่างที่แกรู้ว่าต้นน้ำแกล้งเจ้านายมันไม่ดี แต่แกก็ยังหลับหูหลับตา เพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อย แค่หยอกล้อกันเล่น ต่อจากนี้เราจะมาค่อยๆคิดแบบฐานสอง สร้างความถูกต้อง ลบพื้นที่สีเทาไปด้วยกันนะ
กูชอบมึงว่ะ กูขอโทษนะเว้ยคิว กูชอบผู้หญิงว่ะ
ฝันใดๆไม่ต้องมีคำพูดมากมาย แค่ตื่นนอนด้วยกัน ดูดฝุ่นด้วยกัน ดูหนังด้วยกัน ทำกับข้าว KFC
มึงทำกูหลายรอบแล้ว
สัตว์ไททานิกนี้ปะ
ขึ้นมา คือแกไม่ช่วยแซมเพื่อนเลยมึงบ้างเลยเนี่ยคือก็ลุกขึ้นมาจะตายแล้วเนี่ย